วิธีการทำเต้าหู้ไข่นะอยู่ที่แม่สอด เป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็กดเป็นชั้นๆนะให้มันเรียบขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าเครื่องบีบอีกทีหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เต้าหู้ไข่สูตรแม่สอดนะครับเป็นการทำนั่นวันนี้เลยครับของเขานะครับก็ เป็นความรู้นะครับที่ผมมาเจอพอดีนะครับ